ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่องแคปเปอร์คาลวยเฮามีคอนเทนต์ที่แบบว่าเฮาจะลองคุยกับฝรั่งเบิง เออ แล้วเฮาจะคุยโดยภาษาอีสานเด้อพี่น้อง อืมถ้าเป็นอังกฤษเด้อก็สิตกอังกฤษจักหน่อย เออบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเฮาทดลองเบิงเออบ่มีหยังหลายบ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดทำท่าเข้าใจเนาะแล้วเฮาก็เว้าภาษาอีสานของเฮาไป ผมอาจสิเข้าใจภาษาอังกฤษบางคำอยู่เข้าใจบ่หลายดอกอือก็ท่าเบิ่งเออว่ามันสิเป็นจั่งใด Hi.
你好。
你好。
Oh, you from นะ
你从哪来？
อยู่ไสวะโอนได้อยู่บ้านน้องอันบ้านบ้านบ้านคำกิ่งบ่
我听不懂。
อืมหยังนอกบ้านนี่โอ้บ้านบ้านคำตง
You from Where you from?
มันวะ เออ from มันมันกิ่ง
What?
กิ่งกิ่งเออ mini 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 นิดเดียวเออน้อยๆบ่ใหญ่ What do you do?
Speak.
Wow.
Speak Thai?
Yeah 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 speak Thai.
อ๋อ
<laughs> ว้ายแต่กูบอกว่าเปลี่ยนเนาะ
อะไรอะ อะไรอะ
บอกบ่เป็นนะ
เอ้า
หึ
ตัวกันมันบ่เนี่ย
อะไร
คนไทยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้
เอ้า
ได้นิดนึง พูดไทยได้นิดนึง
ได้นิดนึงได้
speak ลาวได้ไหม
บอย
บ่ได้
เอา
บอย
บ่ได้
เอา มันแม่นบ่ละบาน เออ speak speak เมื่อกี้อันเวียดนามบ่
จีนครับผม
จีน
โอ้ก็ปึกเถอะวะโอ้โคตรปึกเลย ไปไปคลิปต่อไปยังไงนะกดจังใดอ่ะเพิ่งเพิ่งหัดเล่น
อ่า เนี่ยครับ stop
เห็นไหมคะว่า
โอ้
stop
yes กดเลย
หยุดนี่เหรอ
ใช่กดสอง
ใช่
โอเค
กดสองครั้ง
ครั้งนะ
โอเค thank you thank you
See you.
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเฮ้ยหามันก็อยากเกิดมันบอลอด เขาบอกมันออกเขาบอกภาษาจีนนั่นบอกเวียดนามคนไทยตัวกันเว้ยหาตัวข่อยส้มเจ้าเนี่ย มันหลอกกูบอกอีสานเนี่ยเว้ยลองเบิ่ง คือมันออกนะคนต่อไปจะเป็นใครเนอะว้าวมันรอชิบหายเลยฮ่าเนี่ยโอ้มันไปอย่างไวเลยวะ ตื่นข่อยบ้าเจ้าเลยวะ
你好。
ว้าว beautiful yeah เออ
Huh?
เออ you from China yeah
No, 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 no.
อยู่ไสละบานนี่ โอ้
Where you come from?
เออสิวางได้ปะอืม
You're so cute.
ยวนยวน
You handsome.
อยู่อเมริกา Handsome อันใดวะข่อยแปลบ่เป็น
Handsome.
ฮะ
Handsome.
โอ้โอ้โอ้จังซี่บ่เฮ็ดเฮ็ดได้แป๊บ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 หนึงอืมคิดก่อนคิดก่อนเออเอาท่าได้อยู่วะ
You very you very handsome.
Yeah
Yes.
selfie โอเคว้าว
What's your name?
โอ้
What's
ค่อยอั่นชื่ออั่นบุญหลวง you know บุญหลวง
oh,
บุญหลวง บุญหลวง
good look. Good look.
<laughs> เอ๊ะ what
You're so cute.
อืมบ้านนี่โอ้เจ้าอันนั้นเฮ็ดจั่งซั้นแม่นบ่เด้อ
You
<laughs> ไปบ่เป็นละกู
I'm Sugar.
ชูกาอ๋อชูก้าน้ำตาลบ่
Yes. Yes. Yes.
เอ้าน้ำตาลบ่
Yes. Yes.
เอ้า
ตาล
คือฟังไทยออก
น้ำ น้ำตาล I have friend in Thailand.
อ๋อแฟนแฟน from ไทย
Friends. Um.
แฟนหยังวะพัดลมบ่เจ้าซื้อพัดลมอยู่ประเทศไทยติ <laughs> You beautiful แบบ very good เลยนะเนี่ย
You too.
นะเออน่ารักดี
How,
ฮะ
how are you?
เอ้ย I'm fine and you
How old?
<laughs> ตายละคอยบัดนี้เออพอดี speak English นิดเดียวโอ้
Are you?
you selfie I'm ทำไม <laughs> โอ้ฉันเขินได้นี่ เออคือจังแบบว่าคือจังสิเว้าออกเอออันอันคือจังสิฟังเราออกได้นะ <laughs> ตัวกันคักๆนี่แม่นบ่นั่นข่อยว่าแล้ว
What what you speak up?
<laughs> บ่ค่อยได้ปานใด <laughs> มันสิสื่อสารกับกับกันเข้าใจบ่ล่ะมัน <laughs> โอ้
I speak Thai นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยแสดงว่าพอฟังได้อยู่ใช่ไหม
แม่เป็นคนอีสาน
อ๋อแม่เป็นคนอีสานครับทุกคนแล้วรู้จังหวัดที่แม่อยู่ไหมแม่อยู่จังหวัดอะไร
อ่อน คน ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่น แย่แย่
ขอนแก่น
อยู่ใกล้ๆเอง
ฮะ
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆบ้าน home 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 I'm home I เฮ้ยบอกว่าค่อยเป็นเนาะโอ้ย <laughs> ตั้งเขินน่ะมันละ <laughs> นี่นั่นน่ะฟังเขินฟังฟังเขินรู้เรื่องอยู่ใช่ไหม
เขิน
เขินเขินแปลว่าเขินอายแบบเขินเขิน you beautiful อะไรแบบเนี้ย อธิบายยังไงแบบแบบจริงไหมจริงไหม
ใช่
<laughs> ฮะ
ใช่ไหม
ไอ้ฟังบ่ออกกูกวน
What's your name?
เอาบุญหลวง
บุญหลวง
<laughs> บุญหลวง
หลวง
บุญ บุญ
บุญ
หลวง หลวง
หลวหลวง
หลวง <laughs> เย่เย่เย่โอเคใช้ได้ใช้ได้
บุญหลวง
เย่เย่เย่ <laughs> เอ่อ What do you do เนี่ยเฮ็ดหยังอยู่
It's playing Instagram right now.
เว้อเว้อเราเราหล่อไหม
You're handsome.
โอ้
Handsome.
โอเค
Handsome.
โอ้โอ้เดี๋ยวเราเราอันเราซีเราเราซียูก่อน
เรา เราเรา
ฮะ
เราอ่านว่าซ่าน
ว่าซานั่นเจ้าเป็นคนอีสานนั่นว่าเจ้าตัวข่อยแม่นวะข่อยว่าแล้วสำเนียงอีสีมันบ่แม่นว่ะขอนแก่นน่ะเจ้าอยู่ขอนแก่นนี่นี่เจ้าจะมาตัวข่อยเลย
บ่แม่น
นะ
ข้อยอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพโอ้แสดงว่าเคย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 กลับขอนแก่นอยู่แม่นบ่
Yes.
โอ้สิสิเอ๊ะสิถามหยังน้อบัดนี้เนาะบัดนี้ <laughs> โอ้ผมออกจะเป็นบ้าป่วงๆนิดหน่อยเด้อ
What's what again please?
อ่าออกออกจะเป็นบ้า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 แบบจังไดวะแบ้จังซี่ไหม <laughs> โอ้ยตายข่อยบัดนี้อ่ะเอ่อ see you เนาะ see you see you โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปวดหัว
เจอกัน Bye.
นั่นบอกไทยขวางเลยเจ้าตัวข่อย โอ้ยข่อยบอกอังกฤษบ่เก่งอยู่อยากลองเรียนนี่ซื้อได้นี่ เจ้าหูจักบ้านนี่ข่อยไปลักแว่นอีพอมาใส่นี่ โอเค see you ครับน่ารักหลายน่ารักหลายตาฮักแฮง โอ้ยหามเอ้ย Hello เฮ้ย
สวัสดีนะจ๊ะ
คนไทยอีกแล้ว คนไทยอีกแล้ว
แม่นแล้วคนไทย
นั่นนั่นนั่นเจ้าอยู่ไสนี่เจ้าอยู่จังหวัดใดนี่ <laughs> โอ้ย มันไปพ้อฝรั่งมาไปพ้อฝรั่งคนนั่นประเทศเดียวกัน <laughs> บอกก็ว่าเปลี่ยนมันนี้
บ่พ้อฝรั่งเลย
เอาวะเออวะมันเป็นแปลกๆมันคือปอแต่คนไทยแต่คือว่ามันเป็นแอปมีแต่ฝรั่งวะเออ
ข้อยก็สงสัยนี่
เจ้าอยู่ไสเนี่ยเจ้าอยู่ไสเนี่ย
อยู่เรือน
อ้าวบ้านนี่มันสิบ่ได้ตีคนที่บ้านนี่บ่ได้ฆ่าคนที่มื้อนี้เว้ยเอาจะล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 ะอยู่อยู่จังหวัดใดกันดอก
อยู่ อยู่สกล
สกลบ่
แม่น
เว้ยเฮาเคยไปเรียนสกลรู้จักสว่างแดนดินบ่
เรียนอยู่ไสโอ้
อ่าเฮาเรียนเคยตอนม หนึ่งมสามเฮาเคยเรียนมาลีพิทักษ์นะโอ้โอ้โอ้แล้วตัวเรียนอยู่ไสเนี่ย
รู้จักรู้จัก เรียนอยู่สกลราช
สกลราชปื๊ดเคยไปแข่งบอลอยู่พุ่นอยู่
บ่
อืมเคยอยู่สมัยหาวดองดองหมดละ
เออเอาตอนนี้บ่หาวแล้วบ่
เอาตอนนี้ก็หาวคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> อายุจักปีแล้วนี่
สิบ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 หกค่ะ
สิบหกบ่โอ้
ค่ะ
ค่อยค่อยค่อยเป็นอ้ายเด้
อ้ายเด้
<laughs> ค่อยอายุสิบห้าปี
บ่
ค่อยเป็นอ้ายเด้ค่อยอายุสิบห้าปี <laughs> บ่ได้บอกฝรั่งจักเที่ยนี่
ค่ะ
เราเป็นจั่งใดเนี่ยเฮาเฮาเฮารอบ่เฮาใช้ได้บ่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
โอ้ชัวมันต้องจั่งซี้เออมันต้องบอกจั่งซี้ละใส่แว่นนำนี่ลักแว่นพ่อใหญ่มาใส่เลยเด้อ <laughs> เฮ้ยลองเบิ่งกันแล้วนี่แปดสิบบาทนี่ซื้ออยู่เซเว่น <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังติ
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเฮ็ดงานอิหยังล่ะ <laughs> คือสอแต่ว่า <laughs> กูชอเลยเอาไปซ้ำว้ายจงใจเตือนกู <laughs> เฮ้ยมันแนวไหนเนาะกันดิกูเนาะ <laughs> มันลอยลิ้นแบบข้านี่มาคลิปนี้เฮาก็มีอย่างหลายมากมายก่ายกองนะครับพี่น้องเฮากับพ้อกันซ้ำนี่ล่ะพ้อฝรั่งมันคือบ่พ้อวะคือพ้อแต่คนไทยเปิดโดนแห้งนี่ทุกคนผมเกือบชั่วโมงอะคือแบบคอมเฮามันสเปคบ่แรงเนาะเออมันก็แบบจั่งใดเนาะอืมสเปคบ่แรงมันก็เครื่องร้อนไงเออมันบ่พ้อฝรั่งมันพ้อฝรั่งอยู่แต่มันก็กดหนีข่อยโอ้ยบอกไทยสามคนเลยบ่พ้อฝรั่งจักคนว่าหมุนอยู่นั่นล่ะหมุนติ้ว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 ให้ข่อยจมได้เถอะ <laughs> เออม่วนอยู่มื้อนี้เฮาม่วนซื่นโน้แซ่บไปถ้าเกิดผู้ใดมักได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคปเปอร์คาลวยนะครับเฮามื้อนี้เฮาก็ไปแล้วเฮากับส่ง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 โจรส่งเอจักหน่อยเฮามื้อนี้มาอืมมันไทบาดใจอีหลีว่ะไปไปไป <laughs>